คราวนี้มาพูดเรื่องห้าเคลื่อนคนนะครับ วันนี้มาเป็นสไตล์ไม่มีสไลด์เนาะแต่ผมเองก็จะให้ทุกคนได้ฟังเสียงแล้วก็วิดีโอก็อาจจะเป็นอยู่ในรถนะครับ อยู่ในรถตอนนี้อ่าก็ห้าเคลื่อนคนนี่คืออะไรนะครับทำไมถึงสำคัญมากแล้วก็จำเป็นมากๆนะครับ คือเอ่อทำไมต้องเคลื่อนคนก่อน ในธุรกิจของเรานะครับ เป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีหน้าร้านอ่าไม่มีหน้าร้าน นักธุรกิจจะต้องประกอบธุรกิจโดยมีจุดเด่นมากๆเลยก็คือทำที่ไหนก็ได้ เหมือนที่ผมไปทำที่ไหนก็ได้คือไปที่จีนแบบเนี้ยนะครับ ไปฮ่องกงอย่างเงี้ยเออแต่จุดเด่นก็คือไม่มีหน้าร้าน แต่ก็เป็นจุดด้อยในตัวก็คือพอไม่มีหน้าร้านก็ไม่รู้ว่าเราจะมีลูกค้าเดินเข้ามาหาเราตอนไหนยังไงนะครับ ดังนั้นการเคลื่อนคนนะครับ จึงมีบทบาทมากๆในการทำธุรกิจของเรานะครับ ก็คือแบ่งเป็นห้า ห้าเอ่อช่วงนะครับ ก็คือ งานอ่า อันแรกก็คืองานรายวันนะครับ งานรายวันคือ daily daily work นะครับ ก็คือเราไม่มีหน้าร้าน แต่เราสามารถที่จะแนะนำบอกต่อผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ให้กับทุกคนในงานรายวันได้ในงานรายวันส่วนใหญ่เป็นงานส่วนตัวที่เราจะต้อง เอ่อแนะนำผู้คนในสองสิ่งที่เราเด่นมากๆก็คือสินค้าที่เป็นนวัตกรรมเจล และก็โอกาสธุรกิจที่เป็นเจ้าของกิจการที่สามารถขยายธุรกิจเจลได้นะครับ ซึ่งงานรายวันเนี่ย เราทำด้วยตัวเองนะครับ เราจะทำผ่านแพลตฟอร์มไหนหรือช่องทางไหนในในในเอ่อในวิธีทางของเราก็ได้เหมือนกัน บางคนอาจจะ ทำเป็นแบบอย่างพี่ขวัญไปเจอ คนในร้านมาซื้อผ้าม่านแล้วก็บอก และนี่คืองานรายวันคือการเคลื่อนคนรายวัน เคลื่อนให้เขาได้รู้จัก product เรา แล้วเคลื่อน product เราไปหาลูกค้าอ่าหรือ ตัวของพี่ระดาไลฟ์อยู่ที่ลำปาง ให้คนได้รู้จักผลิตภัณฑ์ได้พูดเรื่องสุขภาพ น้องอ้อมทำ YouTube ขึ้นอ่าอ่านั่งอัดวิดีโอแล้วก็อัพ YouTube ตัดต่อ นะครับ หรือน้องกวางไลฟ์คุยเอ่อหรือเอ่อเดียอาจจะทำโฆษณา ใน YouTube อะไรแบบเนี้ย เห็นทุกคนจะทำงานแบบนี้คือเรียกว่างานรายวัน หรืออาจจะเป็นพี่ลบอยู่ที่เอ่อฟิตเนสที่สมุทรสาครใช่ไหมครับ ก็ แนะนำเอ่อคนที่ลูก train หรือไปเจอคนที่มีปัญหาสุขภาพที่เขาเองอยากจะมาออกกำลังกายและเราแนะนำตัวอาหารเสริมนี้ไปเนี่ยคืองานรายวันที่เราต้องทำทุกวันนะครับ ดังนั้นพอเราไม่มีหน้าร้านเราทำได้ทุกที่ ผ่านทุกแพลตฟอร์มมันจะออนไลน์ออฟไลน์อะไรก็ได้ แต่เราต้องทำสิ่งนี้เขาเรียกว่างานพื้นฐาน บางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมพี่ระดาสามารถได้ไปเที่ยวได้ เพราะพี่ระดาทำงานพื้นฐานหรืองาน daily work หรืองานรายวันเนี่ยเรื่อยๆ มันเป็นงานสะสมนะครับ แต่ถ้าเรานอนเฉยๆอยู่กับบ้าน เราไม่ได้ทำไม่ได้เคลื่อนอะไรเลยไม่ได้เคลื่อนตัวไปให้เจอใครหรือใครมาเจอเราออนไลน์ออฟไลน์เลยเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จไม่ได้นะครับเหมือนกับเราแค่เอ่อรู้ว่าเราแค่ เป็นสมาชิกแต่เราก็ไม่ได้เคลื่อนอะไรเลยนะครับไม่เคลื่อนสินค้าไม่เคลื่อนตัวเราไปพูดพูดโอกาสธุรกิจหรือเคลื่อนใครมาเจอเราในไลฟ์อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญเป็นงานพื้นฐานนะครับทุกคนต้องทำซึ่งผมก็ทำการผมโพสต์ใน Facebook กินเจลเนี่ยก็คือผมก็เป็นงาน งานผมอะนะแล้วผมก็ทำวิดีโอให้ความรู้อ่าทำข้อมูลนั้นคนนิดหน่อยอ่านะครับหรือดูแลลูกค้า broadcast ส่งเอ่อดู ad เช็ค ad ดูโฆษณาดูอะไรอย่างเงี้ยงานรายวันที่ทุกคนต้องทำนะครับถัดมาคืองานรายสัปดาห์นะครับเคลื่อนสันมาคือเคลื่อนเคลื่อนรายวันและเคลื่อนรายสัปดาห์เคลื่อนรายสัปดาห์ก็อย่างเช่นทุกวันเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยทุกคนอยู่ในซูมเนี่ยคือการ เข้า training รายสัปดาห์ ขาดไม่ได้เพราะว่าหนึ่งสมมติเราทำงานรายวันแล้วบางทีเราอาจจะใจฝ่อ เราอาจจะหมดไฟเราอาจจะเทคนิคเรายังไม่รู้นู่นไม่รู้นี่เราอาจจะเป็นเรื่องนี้แต่ไม่เป็นเรื่องนั้นการที่เรามาทุกวันอังคารเนี่ยมันได้เติมหลายเรื่องนะครับ ในธุรกิจเราจะต้องมีความเชื่อนะครับในระบบเราชื่อ Believe แบบมันมาเล่นคำอาจจะก็ความเชื่อ ความเชื่อมันมีอะไรบ้างมีอยู่ห้าเชื่อเชื่อแรกก็คือเชื่อเรื่องบริษัทนะครับ เรารู้ว่าบริษัทเรามีความมั่นคงบริษัทเรา มีความมั่นคงในเรื่องของ การทำธุรกิจนะครับเรามีนวัตกรรมเรื่องผลิตภัณฑ์เราเชื่อในเรื่องผลิตภัณฑ์ถัดมาคือเชื่อในเรื่องของทีมเชื่อในเรื่องของระบบและเชื่อในตัวเองก็คือตัวเราว่าเราทำได้นะครับดังนั้นเราจะมีความเชื่อในสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริษัทผลิตภัณฑ์แผนรายได้หรือทีมหรือตัวเราเองเนี่ยมันจะไม่สามารถเพิ่มความเชื่อได้จากการทำงานรายวัน เราจะต้องมาเติมเต็มจากเพื่อนสมาชิกในงานรายสัปดาห์ซึ่งจะเติมเต็มได้ระดับหนึ่ง มันก็จะมี limit คือมันมีวัตถุประสงค์เนาะ คือมันจะได้ความรู้กับความเชื่อมั่นเราจะรู้สึกว่าเออวันนี้คนนี้ก็ทำได้เนาะวันนี้เขามีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันไอ้คนนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เราเองอาจจะเอ่อยังทำไม่ได้แบบเขาแต่เราก็จะได้ไอเดียแล้วเราจะได้ความเชื่อมั่นว่ามันก็มีคนทำได้เนาะเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเขาอ่าอย่างพี่ระดาตอนแรกก็เห็นคนไปเที่ยววันนี้ก็ได้ไปเที่ยวเองอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ธุรกิจเราจะต้องมีการเติม belief หรือความเชื่อทำไมระบบเราชื่อระบบ belief เพราะว่าผมเชื่อว่าความเชื่อนี่แหละเป็นตัวจุดประกายไฟให้คนคนคนหนึ่งอ่ะจะลงมือทำและประสบความสำเร็จได้อ่าจะสำเร็จมันต้องมีความเชื่อก่อนนะครับงั้นรายสัปดาห์เนี่ยจึงมีความสำคัญมากนะครับถัดมางานรายเดือนงานรายเดือนนะครับเราอาจจะมีงานอย่างเช่น Healthy Day นะครับ Healthy Day มันก็จะมีการตรวจเลือดแล้วก็มีการเห็นหน้าเห็นตาได้เจอกันเรามีการเรื่องของตัวเอ่อเจอเรื่องของ เอ่อตรวจเลือดหรือบรรยายสุขภาพ หรืออาจจะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับ ที่เป็นงานรายเดือนที่บริษัทได้จัดไว้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเติมเต็มค่าความเชื่ออย่างที่ผมได้เล่าไปตอนแรกนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสเอ่อเพิ่มความเชื่อขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือมันก็จะเป็นความเชื่ออีกอีกชุดหนึ่ง คือตอนนั้น training เราไม่ได้เจอหน้ากันเลย แต่พอเป็นงานรายเดือนเราได้เจอกันที่ออฟฟิศ บางทีเราไปเจอในกิจกรรมบางกิจกรรม บางทีไปกินข้าว แต่โดยบริษัทจัดอะไรแบบเนี้ยนะครับ อันเนี้ยคือเป็นงานรายเดือนที่มันจะทำให้เราสามารถที่จะเติมเต็ม แล้วบางทีเราเติมเต็มความเชื่อให้กับลูกค้า เพราะว่าลูกค้ามาตรวจเลือดแล้วก็เห็น เพราะตอนแรกเราคุยกับเขาออนไลน์ผ่านไลน์เอ่ยอะไรเอ่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสเขาเราเติมความเชื่อลูกค้าเราได้ระดับหนึ่ง แต่พอเขาได้มาเจอหน้ามองตากันอ่าเห็นถึงความยิ้มแย้มแจ่มใสอาจจะใสอัธยาศัยของเรา เห็นเรื่องของเอ่อบริษัทเราเอ่ออยู่ที่กลางเมืองอ่าอันนี้จริงๆคนเรามันก็ตัดสินในเรื่องของเอ่อภาพที่เห็นด้วยนะครับ ภาพลักษณ์อ่ะคือคือบางคนบอกอืมก็ไม่ได้มองเรื่องเปลือกหรือภายนอกแต่มนุษย์เรานะครับ ก็อดอดจะเชื่อไม่ได้นะครับ ถ้าเราได้เห็นได้จับต้องได้ไปสถานที่จริง ๆ นะครับ มนุษย์เราก็จะเชื่อมากขึ้นจริง ๆ นะครับ ดังนั้นการที่เราเคลื่อนคนไปเห็นไปเจอ มันจะง่ายต่อการทำธุรกิจมาก ๆ เลยนะครับ อ่า ดังนั้นงานรายเดือนและงานตัดถัดมาคืองานหลายหลายเดือน ก็คืออาจจะสี่เดือนครั้งงานไตรมาสนะครับ แล้วอาจจะมีแบบแคมป์อ่าบางทีเราเคยจะจัดแคมป์เรื่อง training ใช่ไหมครับ เราอาจจะมีงานต่างๆที่เป็นงานหลาย ๆ เดือนนะครับ งานไตรมาสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่เติมเต็มที่ใหญ่ขึ้น เช่น สมมุติเราจะมีงานในเรื่องของเอ่อตอนเรามี product ตัว Pro Plus ตอนนั้นเราก็มีการจัดแคมป์ Pro Plus อะไรแบบนี้นะครับ หรือเราจะมีเอ่อเรื่องของแบบการเที่ยวเป็นเนี่ยหกเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าเรามีเดี๋ยวจะมีเกาหลีเดี๋ยวเรามี Czech Republic ใช่ไหมครับ มีออสเตรีย และเดี๋ยวเราก็จะมีเกาหลีในเดือนสามเห็นไหมครับก็จะเป็นงานรายหลายเดือนที่ที่การไปทริปเที่ยวมันก็เป็นการเพิ่มความเชื่อแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็คนที่ได้ไปก็เชื่อสุดๆอยู่แล้วแหละแต่คนที่ยังไม่ได้ไปก็ยังเออบริษัทเขาก็ส่งเราไปเที่ยวจริงๆเนาะไม่ได้แบบเป็นเสือกระดาษหมายความว่า บอกว่าบริษัทเราดีหนึ่งให้ทริปนี้แต่ไม่เห็นมีใครได้ไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เห็นมีคนไปจริงนะครับอ่าความเชื่อมั่นมันก็เกิดขึ้นนะครับ เป็นทีมงานเราไปก่อนอะไรหรือเป็น upline เรา downline เราอ่าเราก็ค่อยๆสร้างนะครับ แล้วถัดมางานรายปีครับอ่าเราไล่ก่อนนะครับ มีห้าเครื่องคนเนาะงานรายวัน งานรายสัปดาห์ งานรายเดือน งานรายหลายเดือนหรืองานไตรมาสและงานรายปี ซึ่งงานรายปีเนี่ยก็คืองานที่เราจัดขึ้นงาน Recognition Asia สองพันยี่สิบสี่ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับซึ่งมีความสำคัญมากที่สุด ผมถือว่าเป็นวันชาติ มันเหมือนกับว่า เราเราควรจะต้องมากันนะครับ แล้วก็งานนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไล่ให้เห็นนะว่าเราจะได้อะไรจากงานนี้นะครับ หนึ่งในงานนี้นะครับ confirm เรียบร้อยแล้ว เราจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ นวัตกรรมใหม่ ไม่บอกชื่อก่อน แต่เป็นผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรม gel strip แตะปากและซึมเข้าสมองไปเลย บำรุงเกี่ยวกับสมองนะครับ จะเปิดตัวที่แรกนะครับ ที่งาน Recognition นะครับ มีงานเดินแบบนายแบบนะครับ มาโชว์ผลิตภัณฑ์นะครับ บำรุงสมองนะคงไม่โชว์กล้ามเนาะไม่คงไม่โชว์เซ็กซี่นะผมไม่รู้ว่าจะโชว์ยังไง ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าเราจะได้เป็นสักขีพยานนะครับ แต่ยังไม่ได้ซื้อได้ในงานนี้นะครับผลิตภัณฑ์เราจะซื้อได้และจำหน่ายได้นะครับ จะประมาณต้นปีเอ่อสองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยเราจะมีคุณโจเอล ล็อกวูดบินมาในครั้งที่ product พร้อมขายนะครับ ซึ่งเอ่อจะมีงานเรียกว่าเป็นเป็น Product Launch Conference นะครับอ่ามันก็จะเป็นต่อเนื่องกันดังนั้นในงาน Recognition นี้นะครับ มันจะมีช่วง part คุณโจเอลเป็นมาเป็นวิดีโอก่อนนะครับ ตัวท่านไม่ได้บินมาเพราะว่าเอ่อมามันก็จะมาติดติดกันเนาะก็เลยเลือกมาตอน Product เสร็จแล้วนะครับ ดังนั้นในงานนี้นะครับ เราจะได้พบกับ จี เอ็ม of Asia คุณรุ่งรัตน์แล้วก็คุณโจเอลที่เป็นวิดีโอ <laughs> แต่ว่าแล้วเราก็จะเจอคุณอ่านักแสดงนักแสดงไฟแรงจากหนังนะครับหลวงพี่เท่ง comeback ก็คือน้องมิลลี่สโนว์นะครับ น้องมิลลี่สโนว์นี่นะครับก็เป็นนักร้องรุ่นใหม่ แล้วก็ผันตัวมาเป็นนักแสดงด้วยนะครับครบเครื่องแล้วกำลังทำชื่อเสียงในประเทศจีนนะครับ เราก็จะมีการ after meeting after after party ก็จะมีน้องบิลลี่มาร้องเพลงแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตนะครับอ่าดังนั้นในงานนี้นะครับจุดเด่นๆนะครับก็คือหนึ่งคุณจะได้พบปะกับผู้ประสบความสำเร็จที่ขึ้นตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น Director ขึ้นไป Regional Director รวมทั้ง Diamond นะครับที่ขึ้นตำแหน่งใหม่สดๆนะครับ ซึ่งเราจะได้แรงบันดาลใจคือธุรกิจเนี่ยบอกแล้วเติมเต็มความเชื่อบางคนบอกว่าไม่ค่อยชอบตบมือให้ใครอ่ะแบบใครสำเร็จก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เชื่อเถอะครับ ความสำเร็จเป็นโรคติดต่อ <laughs> ติดต่อที่นี่หมายความว่าเราก็ฟังของเขาแหละแล้วเราก็ซึมของเขาสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะเพราะว่าผมเองกว่าสำเร็จวันนี้นะผมเชื่อว่าสังคมที่เราไปอยู่อ่ะเป็นแบบไหนเราก็ได้เป็นแบบนั้นดังนั้นเราชื่นชมความสำเร็จวันหนึ่งเราจะเป็นคนสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่ชอบคนสำเร็จ หรือเราไม่ชอบคนรวยบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะรวยคือรวยมันก็มีทั้งคนดีและไม่ดีเนาะแต่ถ้าเราเอ่อเรียนรู้คนที่รวยแบบดีๆแบบถูกต้องแบบขาวๆไม่ได้เป็นเทาๆอะไรเงี้ยเราก็จะมีโอกาสเป็นคนรวยที่ดีและเมื่อเราประสบความสำเร็จมีมีเงินทองเราก็เป็นคนคนที่ประสบความสำเร็จที่เอ่อเอาเงินเอาทองไปใช้ในทางที่ดีได้อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นการที่เรามาร่วม แสดงความยินดีกับผู้ประสบความสำเร็จนะครับ เราก็จะได้ความสำเร็จของอ่าซึมซับในตัวเรานะครับ ความเชื่อเราจะทวีคูณเพิ่มพูนไป ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องบริษัทก็จะจัดให้อลังการงานสร้างนะครับ เอ่อพลุ เอ่อเพียบนะครับ แสงสีเสียงกระจุยกระจายนะครับ แล้วก็มีเอ่อเรื่อง product product ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ มาเปิดตัวนะครับ โอ้อันนี้ผมตื่นเต้นเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นความเชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์ก็จะเพิ่มขึ้น อาจจะมีเดินแฟชั่นโชว์ตัวเจลที่เรากินและทำการตลาดอยู่ และยังจะมีตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ แล้วถัดมาก็คือเรื่องของความสำเร็จเอ่อเรื่องรายได้มันก็จะพิสูจน์นะครับ แล้วก็ในงานนะครับจะเป็นลุ้นโชค อ่าแล้วจะมีความเชื่อในเรื่องของทีมอ่ะทีมงานเราสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราจะเชื่อตัวเราเองมากขึ้น คือเราเอาตัวเรามาอยู่คนใกล้คนสำเร็จอะติดตามคนสำเร็จทำตามคนสำเร็จนะครับ เราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราเก็บไปเรื่อยๆอ่ะ สามปีมันยังไงก็ต้องสำเร็จเนาะนะครับ ทุกคนในที่นี่หลายคนก็ใช้เวลาเนาะนะครับ แต่ผมเชื่อว่า ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ รวมตัวกัน และเรายังจะได้ ลุ้นโชคสำหรับสมาชิกที่มีรหัสทุกคนแล้วอยู่ในห้องนี้นะครับ ท่านจะได้ลุ้นโชคเกาหลีฟรีๆไปเลย งานนี้นะ มันง่ายกว่าลุ้นหวย หวยอัตราส่วนเท่าไหร่ผมไม่รู้ อ่านะครับ เอ่อเอ่อถ้าเกิดซื้อเลขท้ายสองตัวนะครับ ผมว่าก็ หนึ่งในเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งในหมื่นไหม แต่เนี่ย สมาชิกนะ ผมว่าไม่ไม่ถึงร้อยอ่ะ อาจจะมีสมาชิกประมาณที่เป็นรหัสนะครับ น่าจะประมาณหกเจ็ดสิบคน คือ หนึ่งในเจ็ดสิบอ่ะ ผมว่า ผมว่าทุกท่านในห้องนี้นะ ไปลุ้นเถอะนะครับ เราจะได้รู้ว่าผลบุญที่เราทำมาหนึ่งปีเนี่ย <laughs> มันจะส่งผลยังไงบ้าง นะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้ไปลุ้นนะครับ คือลุ้นแบบไม่ต้องซื้ออ่ะ คือเรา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 ทำธุรกิจมาตลอดนะครับ บริษัทก็มีการ เขาเรียกว่ามีการตอบ ตอบแทนขอบคุณปีละหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปมีส่วนร่วมนะครับ ท่านท่านเองนะครับ มีรหัสสมาชิกขายสินค้า มีรหัสแล้วแล้วเราไม่ไปร่วมงานนี้ก็อดอ่ะ มันก็น่าเสียดายเนาะ เหมือนเราเป็นงานมันเป็นงานชาติเนาะ และเราพาคน ไปใครที่ไม่เป็นสมาชิกนะครับ พาไปได้ด้วยนะครับ ให้เขาไปเพิ่มความเชื่อนะครับเขาเหล่านั้นอาจจะไม่สนใจธุรกิจไม่เป็นสมาชิก แต่เขาจะเชื่อกินสินค้าไปตลอดชีวิต เพราะหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยบริษัทมั่นคงนะผลิตภัณฑ์น่าสนใจมากเลยมีตัวใดตัวใหม่มาโอ้โหมันคืออะไรหรอเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องติดตามไอ้บริษัทนี้แหละ บริษัทนี้มันแบบมันมีนวัตกรรมใหม่อีกแล้ว คือฉันเหมือนเราดูซีรีส์อ่ะมันมีตอนใหม่มาเราก็อยากจะดูนะว่า product มันจะเป็นยังไงนะครับ ถัดมาคือเรื่องแผนรายได้มีคนสำเร็จเยอะ ถ้าเกิดฉันจะเปลี่ยนใจมาเอ่อขายบ้างแนะนำธุรกิจบ้างมันก็ทำได้นะ เพราะว่าหนึ่งคือมันก็เป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีใบอนุญาตนู่นนิดเอ่อแน่นอนแล้วมีหลายประเทศด้วย เราจะมีชาติเอ่อไต้หวันมาแน่นอนนะครับ ทางมีทางพม่าด้วยผมเชิญมาไม่รู้จะมาไหมเดี๋ยวเขาเขาจะให้คำตอบผมวันที่สิบสี่เนาะ นะครับ จะเป็นทีมพม่า แล้วก็มีตัวของ เอ่อรางวัลเนี่ยแจกทองเนี่ยมูลค่าทองหนึ่งเนี่ยครึ่งสลึงนะครับครึ่งสลึงตอนนี้เนี่ยบาทมันสี่หมื่นกว่าก็ตีมันหกเจ็ดพันแล้วกันตอนนี้มันขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับบริษัท แล้วไม่ใช่เป็นทองไม่ตักนะครับทองหัวเส้งเฮงขอบอกยี่ห้อเลยหัวเส้งเฮงนะครับ อ่าทองคำหัวเส้งเฮงนะครับอ่าเป็นเหรียญนะครับ เอ่อมูลค่าหกเจ็ดหกพันเจ็ดพันนี่แหละไปหารกันเอาเองนะฮะเพราะราคามันขึ้นเรื่อยๆสามวงด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเราชวนชวนชวนคนในบ้านชวนใครไปกินข้าวนะครับเรามีเรามีอาหารเป็นเป็นเมนูค็อกเทลนะครับกินแบบผู้ดีอร่อยอร่อยนะครับ ไม่ได้กินแล้วจนจุกถึงคออะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นแบบอร่อยอะคือแบบกินแล้วแบบ เราใส่ชุดสวยๆหล่อๆเนาะก็กินแบบพออิ่มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของท้องนะฮะ <laughs> ก็จะมีอาหารทางเอ่อทางทางเบเนดิกสตูดิโอนะครับอาหารอร่อยรอบที่แล้วผมบอกเลยว่าอร่อยมากผมเองก็กินได้หน่อยนึงเพราะผมต้องรับแขกวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแต่ผมก็กินพอลองท้องรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินอีกนะก็แวบๆมากินบ้างนะครับแล้วก็เอ่อในงานนี้ก็มากินฟรีอีกนะครับก็มากันได้นะครับดังนั้นในงานนี้นะครับอยากทุกคนได้ เอ่อช่วยกันนะครับที่จะ สร้างบรรยากาศนะครับของการเฉลิมฉลองนะครับเราจะมาเพิ่มความเชื่อกันในค่าเชื่อ บริษัทเรานะครับเอ่อเติบโตมั่นคงนะครับแน่นอนนะครับเราเป็นบริษัทอาหารเสริมแบบเจลเจ้าแรกของโลกเนาะ แล้วก็มีตัวของผลิตภัณฑ์ที่จะมาเปิดตัวใหม่นะครับความคนสำเร็จแผนรายได้ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นทริปเที่ยวนะครับเราก็จะมีทริปเที่ยวเรื่อยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็มีเรื่องของตัวของโปรโมชั่นดีๆนะครับทำให้เราทำได้เนาะแล้วก็มีทีมงานที่มั่นคงแข็งแกร่งและเราก็มาร่วมเฉลิมฉลองร่วมกันแสดงความยินดี ปีละหนึ่งครั้งได้เจอหน้าเจอตากันเราทำออนไลน์กันมาตลอดดังนั้นการเจอหน้ากันนานๆทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นการส่งพลังที่ดีมากๆนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ย หนีบคนไปให้ได้มากนะครับ ผมเองเนี่ยเต็มที่เลยงานนี้จะหนีบไปให้ทุกคนนะครับ พากันไปนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเดี๋ยวในกลุ่มหลังจากวันนี้นะครับอย่าลืมห้าขึ้นคนนะ งานรายวันเราทำงานงานรายวันเราทำงานในสัปดาห์เราเข้า ต้องเรียกว่าแสดงความยินดีกับทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับทุกท่านได้ตามระบบ อ่าระบบนี้เป็นระบบที่พิสูจน์แล้วนะครับถัดมางานรายรายเดือนถ้ามีก็อยากก็ให้เข้านะครับและงานรายปี ครั้งนี้ Recognition ก็เป็นงานอินเตอร์แน่นอนเพราะมีต่างชาติด้วยนะครับแล้วก็เรามีคนที่สำเร็จหลายท่านก็ มันเหมือนเรางานแต่งงานอ่ะคนอื่นเขาแต่งอ่ะเราไปร่วมกับเขาวันหนึ่งเราแต่งอ่ะเราขึ้นบ้างก็จะได้ เหมือนผลัดกันอ่ะแสดงความยินดีมาส่งกับพลังกันส่งพลังบวกนะฮะบวกในที่นี้คือบวกไปทาง positive ไม่ใช่ บวกคือต่อยกันนะ <laughs> เราควรจะต้องมีการ ส่งพลังกันวันนี้นะครับพี่ละมุนขึ้นแล้วเราต้องไปแสดงความยินดีนะครับ อ่าพี่ใหญ่ขึ้นโฟร์สตาร์นะครับไปคืออ่าก็มาแสดงความยินดีร่วมกันนะครับก็ให้คนได้ พาคนและให้ทุกคนได้ไปเห็นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เอ่อ การลุ้นรางวัลเนี่ยก็ผมว่ามันสนุกสนุกแน่นอน และถ้าเกิดว่า ในงานครั้งนี้มีคนถึงร้อยขึ้นร้อย ร้อยเอ่อร้อยอัพสองเอ่อร้อยกว่าเนี่ย ปีหน้าผมก็อยากให้มีทองอีกนะครับ เดี๋ยวไปขอรางวัลเพิ่มให้ <laughs> อ่าถ้าถ้าปีนี้ทุกคนไปกันได้ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนะ อุ้ยปีหน้าจะรางวัลทองคำอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะใครจะไปรู้เนาะ ก็สนุกสนุกดีผมรู้สึกตื่นเต้นกับ สิ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ พากันไปนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่า บริษัทเจลพลัสจะเป็น ธุรกิจหนึ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนทำธุรกิจ สามารถสร้างรายได้ได้ให้ชีวิตที่ดี มีคุณค่าช่วยเหลือสังคม แล้วล่าสุดแล้วก็เพิ่ง ทางเจลพลัสก็เพิ่งทำบุญ ช่วยน้ำท่วมนะครับ จากการที่เรามียอดขาย มีการแบ่งปันกล่องละสามสิบบาทนะครับ ให้กับทาง มูลนิธินะครับ รู้สึกว่าผมได้ยินว่าจะเป็นของคุณบุ๋มปนัดดาหรือไงนี่แหละ นะครับ อ่าเรารู้จักกันดีเนาะก็คุณบุ๋มอดีตนางสาวไทยของเราก็ทำงานการกุศลมาเยอะ ก็บริจาคหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ โอ้อ่ะทุกคนตบมือแปดแปดแปดให้กับบริษัทเจลพลัสหน่อย นะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเอ่อเราเป็นธุรกิจที่เติบโตได้แน่นอนนะครับ และผมเองก็จะ ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาระบบและทีมงานให้เติบโตนะครับและขยายแผ่ขยายไปทั้งทั่วประเทศไทยรวมทั้งหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ก็ บริษัท มั่นคง บริษัทยอดเยี่ยม สินค้ายอดเยี่ยมแผนรายได้ สวัสดิการหรือเรื่อง intensive เรื่องท่องเที่ยวดีเยี่ยม ทีมระบบดีเยี่ยม ทีมระบบดีเยี่ยม ตัวท่านเองก็ดีเยี่ยมทุกท่านที่เข้าเคลื่อนคนนะครับ อย่าลืมนะครับ การเคลื่อนคนที่ผมบอกเนี่ย มันคือหัวใจนะครับและไม่ไม่ได้ยาก มันยากตอนที่จะต้องเข้า เข้าระบบนะครับแล้วจะไม่รู้เหตุผลนะครับ แต่พอเรารู้เหตุผลแล้วว่า เราต้องเข้าเคลื่อนคนเนี่ย อ๋อ แล้วเราก็จะพัฒนาตัวเราและทีมงานเราไป สำเร็จไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ และวันหนึ่งตัวท่านเองนะครับ ก็สามารถทำงานได้จากหลายประเทศ อย่างเช่นผมเนี่ย ไปไปไปไหนมาไหน ผมก็ยังได้ ทำงานได้แล้วก็ ขยายธุรกิจได้ รวมทั้งยังสามารถที่จะ ช่วยทีมงานให้จะเติบโต แล้วก็ support ให้ทุกท่านได้มีองค์ความรู้ในการพัฒนาธุรกิจนี้นะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.